นิยายเสียงเรื่อง หนีรัก บทที่ 45 รถเลี้ยวเข้าประตูบ้าน เลิศวัฒนากิจ ไพลินพยายามปรับอารมณ์ ทำได้ดีเหมือนทุกครั้งที่ผ่านมา การมีสติทำให้เธออยู่ได้ในทุกสถานการณ์ และใช้มาตลอด สวัสดีค่ะคุณลุงคุณป้า พี่ดา คิดถึงจังเลยหนูพาย สบายดีนะลูก คุณดารุณีเข้ามาสวมกอดไพลิน สบายดีค่ะคุณป้า ดีใจนะหนูพาย ป้าก็ลงมือทำกับข้าวเองเลยนะ คุณทัศเทพ ทักทายไพลิน มา น้องพาย คิดถึงจังเลย นี่พวกเราคุยกันอยู่นะว่าจะไปเยี่ยมน้องพายที่บ้าน พ่อบอกว่าจะไปหาดูที่ดินแถวบ้านน้องพายจ้ะ ปีหน้าว่าจะไปอยู่ต่างจังหวัดแล้ว หรอคะ เรื่องที่ทางนี่พายไม่รู้เลยค่ะ ปกติก็อยู่แต่บ้าน ไม่เป็นไรหรอกลูก ลุงกับป้าแค่จะรบกวนช่วงที่ไปดูที่ดิน จะแวะพักที่บ้านหนูพายสักคืนสองคืนแค่นั้นแหละ เห็นว่าเสาร์อาทิตย์หนูพายกลับบ้านใช่ไหมลูก ค่ะ ไพลินจำต้องตามน้ำ ผู้ใหญ่พูดขนาดนี้แล้วจะปฏิเสธได้ยังไง ระหว่างที่ทุกคนทักทายพูดคุยกัน มีอีกคนที่นั่งยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ ท่าทางสบายใจมากกว่าใคร หลังจากนั้นไม่นานไพลินก็เหมือนหลุดออกมาจากแดนไทย ซึ่งเธอยินดีมาก ไม่ต้องได้ยินเสียงเขา เธอไม่ชอบเสียงเขา มันดังเกินไป น้องพายตกลงพักที่ไหน คุยกันตั้งนานลืมถามเลย พายพักแถวบริษัทค่ะ ไม่ไกลมาก สะดวกสบายค่ะ รถไฟฟ้าผ่านตลอด จะไปลำบากเช่าเขาทำไมให้เสียเวลาละลูก มาอยู่เสียด้วยกันก็ได้ เช้าก็ไปทำงานกับหนูดา เย็นก็กลับมาพร้อมกัน ไม่ต้องห่วงเรื่องค่าใช้จ่ายอะไรเลย บ้านหลังนี้พ่อกับแม่เป็นเจ้าของ ไม่ต้องกลัวว่าใครจะคิดเงินเพิ่ม เป็นผู้หญิงตัวคนเดียวน่าเป็นห่วงนะ หรือทุกคนว่ายังไง จริงด้วยหนูพาย บ้านป้าห้องว่างอีกตั้งหลายห้อง อยู่กันแค่นี้เอง มาอยู่ด้วยกันเสียที่นี่ดีกว่านะ นอนโรงแรมยังไงก็ไม่เหมือนบ้าน ใช่จ้ะน้องพาย ที่นี่เงียบเหมาะสำหรับทำงานศิลปะ เราไปขนของกันเลยดีไหม พวกเรายังไปอยู่บ้านน้องพายตั้งหลายวัน ย้ายมาอยู่ด้วยกันดีกว่า พี่จะได้มีเพื่อน พายขอบคุณคุณลุงคุณป้าพี่ดามากนะคะ พอดีว่าพายจ่ายค่าห้องไว้แล้วค่ะ ไม่เป็นไรดีกว่า พายเกรงใจ ให้พายได้อยู่คนเดียว ดีกว่านะคะ ทำไม มาอยู่ที่นี่มีผู้ใหญ่อยู่ ปลอดภัยทุกอย่าง ไม่สบายใจยังไง แม่ก็บอกแล้วว่าไม่เก็บค่าอะไรทั้งนั้น หรือไม่อิสระ อยากอยู่ตามประสาคนโสดหรือไง ทำอะไรคนจะได้ไม่รู้ไม่เห็น อย่างว่าแหละ เด็กสมัยนี้เอาแต่ใจตัวเอง บางทีอาจนัดไปไหนมาไหนกับใครก็ได้ อยู่ไกลหูไกลตาผู้ใหญ่ คิดแบบนั้นก็บอกตรงๆก็ได้ ไม่เห็นจะต้องอ้างว่าเกรงใจเลย เอาน่า ไม่เป็นไรหรอก หนูพายังต้องทำงานกับเราอีกตั้งหลายเดือน ไว้เดือนหน้าค่อยย้ายมานะลูก ไม่ต้องไปเสียเงินหรอก ตกลงตามนี้นะ เดือนนี้จ่ายไปแล้วก็แล้วไป ที่โรงแรมเขาบอกว่าเธอจ่ายไว้แค่อาทิตย์เดียวนี่ ไม่เห็นจะต้องรอเดือนหน้าเลย ไพลินหยุดพูดทุกอย่าง ตั้งใจกินข้าวอย่างเดียว ทำเอาทุกคนนิ่งไปเหมือนกัน แดนไทยเริ่มชินแล้วกับอาการของไพลินแบบนี้ ถ้าไม่อยากสนทนาต่อ เธอก็เลือกที่จะเงียบ แต่พ่อกับแม่และน้องของเขายังไม่ชิน อาการแบบนี้ในใจไม่รู้คิดอะไรอยู่ เดี๋ยวน้องพายกินข้าวเสร็จ ไปที่ห้องพี่กันดีกว่านะ พี่ได้ชุดใหม่มา อยากให้น้องพายช่วยดูให้หน่อย ดารณีทำลายความเงียบขึ้นมา เพราะดูเหมือนว่าไพลินจะไม่ยอมพูดอะไรทั้งนั้น ได้ค่ะพี่ดา สองสาวหายไปที่ห้องของดารณี ไพลินเริ่มอยากกลับ เธอไม่ค่อยชินกับการอยู่หลายคน หนักใจว่าถ้าไปทำงานเจอคนเยอะๆ เธอจะทำยังไง ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยพายเอ้ย ตั้ง6 เดือน ไพลินอยู่ในห้องกับดารณีเกือบ2 ชั่วโมง จึงขอลากลับ แต่เธออยากให้ดารณีไปส่ง พี่ดาคะ พายอยากกลับโรงแรมแล้ว แต่ขอให้พี่ดาไปส่งได้ไหมคะ เสียงของไพลินอ้อนมาก ได้ แล้วพรุ่งนี้น้องพายจะไปทำงานยังไง ไปรถไฟฟ้าค่ะ งั้นพรุ่งนี้พี่ไปรับที่โรงแรม พี่ต้องเข้าบริษัทอยู่แล้ว ดีเลย จะได้พาน้องพายเข้าไปแนะนำกับผู้จัดการด้วย คิดว่าหลายคนคงจำน้องพายได้เมื่อครั้งไปงานคุณพายัพ หญิงสาวถอนหายใจอย่างโล่งอก หน้าตาค่อยยิ้มได้บ้าง เธอไม่อยากไปไหนมาไหนกับแดนไทยแล้ว ไพลินตื่นเช้าปกติ ที่พักที่นี่ถูกใจเธอมาก ห้องที่เธอพักอยู่ด้านหลังทำให้เงียบ เมื่อคืนถักงานได้เยอะเลย พอใจกับผลงานของตัวเองมากที่สุด เมื่อวานเธอขอให้ดารณีมาส่งที่โรงแรม อ้างว่าอยากไปซื้อชุดใส่ทำงานตามประสาผู้หญิง ไม่วาย ก็ยังอาสาขับรถให้ แต่คุณทัศเทพเรียกเขาไปถามเรื่องงานซะก่อน ไม่งั้นเขาคงได้มาส่งเธอกับดารณีแน่ๆ จริงๆใช้เวลาเลือกซื้อเสื้อผ้าไม่นาน เพราะเธอเตรียมมาจากบ้านสวนอยู่แล้ว ซื้อเพิ่มอีก 2-3 ชุด ก็ขอให้ดารณีพากลับมาที่โรงแรม 6:30 ไพลินลงมากินอาหารเช้าที่ห้องอาหารของโรงแรม 7:00 ดารณีมารอรับแล้ว สองสาวเดินทางเข้าบริษัทพร้อมกัน ใหม่ด้วยกันทั้งคู่ ดารณีในนามผู้บริหาร ส่วนไพลินเป็นพนักงานบัญชี ทั้งสองคนได้รับการต้อนรับอย่างดีจากผู้จัดการโรงงาน ช่วงเช้าเป็นการแนะนำตัวกับแผนกต่างๆของบริษัท ช่วงบ่าย ดารณีต้องไปตรวจงานอีกหลายที่ จึงขอตัวกลับก่อน ไพลินเริ่มทำงาน ไม่มีพนักงานสักคน เอกสารที่แดนไทยนำไปให้เธอที่บ้านสวน วางเรียงรายอยู่รอบห้องทำงาน เห็นทีว่างานจะหนัก ปิดงบเองแบบนี้ ไม่เข้าใจว่าทำไมไม่รีบหาคนมาทำเอกสาร คงต้องหาผู้ช่วยสัก2 คน บริษัทใหญ่ขนาดนี้2 คนก็คงไม่พอ ขอไปก่อนแล้วกัน ไพลินง่วนอยู่กับการทำเอกสาร โชคดีที่มีระบบเอกสารเก่าดีอยู่แล้ว เธอเพียงแค่ศึกษาบางส่วนนิดหน่อยก็พอจะเข้าใจ และโชคดีของเธอ ที่นี่มีโปรแกรมบัญชีอยู่แล้ว แต่แค่ต้องมาปรับบัญชีที่คนเก่าทำไว้ใหม่ให้ถูกต้อง ซึ่งเธอไม่มีความสามารถขนาดนั้น เห็นทีต้องปรึกษากรองการ ไพลินเพิ่งรู้ว่าสำนักงานตรวจสอบบัญชีที่เธอเคยทำงาน ตระกูลเลิศวัฒนากิจเป็นหุ้นส่วนรายใหญ่ หญิงสาวนึกขึ้นได้ว่าวันที่ประชุมผู้ถือหุ้นครั้งล่าสุด เป็นเขาแน่ๆที่คอยมองจ้องเธออย่างไม่วางตา หญิงสาวยกมือขึ้นทาบอก นึกย้อนหลังเหตุการณ์ทุกอย่าง เรื่องลิฟต์ เรื่องคอนโด เป็นแผนของเขาทั้งหมด โคตรร้าย แต่ช่างเถอะ ก็เงินของเขาก็ต้องอยากได้คืนเป็นธรรมดา บัญชีคนเก่าเก่งมาก ปกปิดบัญชีซะแทบดูไม่ออก แต่ก็ไม่รอดพ้นความสามารถของไพลินไปได้ ใจหายจริงๆ บริษัทพ่อกำไรมหาศาล ไม่มีทางที่จะล้มได้ง่ายๆ เสียดายที่เธอไม่เคยคิดที่จะเข้ามาช่วยงานพ่อเลย เพราะมัวแต่คิดว่าไม่อยากยุ่งกับแม่เลี้ยง หญิงสาวถอนหายใจ คิดย้อนหลังไปก็ไม่มีอะไรดีขึ้น ยังดีที่เธอได้มีโอกาสเข้ามาทำ ถึงแม้ว่าพ่อจะไม่อยู่แล้วก็ตาม คิดได้แบบนี้ก็ทำให้หญิงสาวมีพลังใจมากยิ่งขึ้น ทำให้งานเดินไปอย่างรวดเร็ว แอบหวังว่า ระหว่างที่เธอใช้สมาธิทำงาน ขออย่าให้แดนไทยเข้ามายุ่งวุ่นวายกับเธอเลย มันจะทำให้งานเธอสำเร็จ ช้า คุณไพลินครับ เที่ยงแล้วไปกินข้าวเถอะครับ ข้างล่างเรามีห้องอาหารสำหรับพนักงาน หรือจะออกไปกินข้างนอกก็ได้นะครับ คุณทวีผู้จัดการโรงงาน เขาคงอายุน้อยกว่าพ่อเธอไม่กี่ปี ได้ยินว่ามาทำงานด้วยกันตั้งแต่พ่อเธอจะตั้งบริษัทใหม่ๆ ดูเป็นคนดี เมื่อครั้งงานพ่อได้พูดคุยกันบ้างแล้ว ทำให้ทั้งสองคุ้นเคยกัน ได้ค่ะ คุณอาคะ พายขอล้างมือสักครู่นะคะ ไพลินเปลี่ยนสรรพนาม เธอรู้ว่าคุณทวีเป็นคนดี หญิงสาวเดินตามเข้าไปที่ห้องอาหาร พนักงานหลายคนมองมาที่เธอ ทุกคนพอจะรู้บ้างแล้วว่าไพลินเป็นใคร แทบทุกคนให้ความสนใจในตัวเธอมาก อย่างแรกเลยคือความสวย วันนี้หญิงสาวเลือกใส่กางเกงขายาว เสื้อสูทแขนยาวสีเดียวกับกางเกง เสื้อเชิ้ตแขนกุดตัวใน สวมรองเท้าส้นสูง แค่หน้าเธอก็ทำให้ทุกคนหันมามองจนเหลียวหลัง ลักษณะท่าทางของไพลิน ใครเห็นก็เอ็นดู การเข้าสังคมไม่เป็นปัญหาสำหรับเธอ แต่ลึกๆ ไม่ใช่ตัวตนของเธอเลย ผู้บริหารหลายคนต่างก็เข้ามาทักทายหญิงสาว คุณทวีแนะนำให้เหล่าหัวหน้างานได้รู้จัก เป็นยังไงครับหนูพาย อาหารที่นี่พอกินได้ไหม อร่อยมากค่ะคุณอา ดีจังเลยมีอาหารใต้ด้วย พ่อกับแม่ชอบมากค่ะ พายก็ชอบ มีร้านขนมหวานด้วย หนูพายเหมือนพ่อมากนะครับ เห็นแล้วอดคิดถึงไม่ได้ เสียดายจัง ขอบคุณนะคะคุณอา พายมีเวลาทำงานที่นี่6 เดือนค่ะ จะพยายามทำให้ดีที่สุด อ้าว ทำไมล่ะครับ ทำไมไม่ทำต่อไป พายมีงานของตัวเองอยู่แล้วค่ะ แค่อยากเข้ามาดูระบบบัญชีให้ถูกต้องแค่นั้นเอง เดี๋ยวอีกหน่อยจะมีเจ้าหน้าที่ประจำเข้ามาทำแบบเต็มระบบเหมือนเดิมค่ะ คุณพายัพรู้คงจะดีใจมากเลยนะครับ มีอะไรก็ถามอาได้เลยนะ หนูพาย ไพลินแยกจากคุณทวีเข้าห้องทำงานต่อ สำนักงานที่นี่กั้นเป็นห้องแผนกใครแผนกมัน ใช้กระจกใสทั้งหมด แต่ละแผนกจะนั่งเรียงกัน ไม่มีฉากกั้น ดังนั้นใครทำอะไรจะมองเห็นกันหมด สวัสดีค่ะ มีอะไรหรือเปล่าคะ ไพลินเงยหน้ามองคนที่เคาะประตูห้อง คงเป็นแม่บ้านของบริษัท สวัสดีค่ะ คุณไพลิน ฉันชื่อหวานค่ะ เป็นแม่บ้านดูแลความสะอาด ผู้จัดการให้มาถามคุณไพลินค่ะว่า รับกาแฟไหม แม่หวานยกมือไหว้ไพลิน จนเธอแทบจะรับไหว้แทบไม่ทัน แม่หวานวางถาดที่มีน้ำขวดใหญ่ และแก้วเปล่าไว้บนโต๊ะให้เธอ น่าจะอายุมากกว่าเธอ ไม่ต้องไหว้หรอก ค่ะป้า เรียกพายเฉยๆก็ได้นะคะ พายขอกาแฟดำก็ได้ รบกวนด้วยจ้ะ บ่ายนั้นนอกจากจะลุกไปเข้าห้องน้ำแล้ว ไพลินก็ไม่ได้ไปไหนอีกเลย งานรอเธออยู่ ตัดสินใจถูกแล้วที่ใส่กางเกงมา ไม่งั้นทำงานไม่ถนัดแน่ พรุ่งนี้ถ้าได้กินข้าวกลางวันกับคุณทวี เธอคงต้องขอให้เขารับพนักงานบัญชีให้แบบด่วนๆ ห้องบัญชีอยู่ตรงกลาง ขวามือคือห้องฝ่ายเทคนิค ถัดไปเป็นฝ่ายวางแผน ซ้ายมือเป็นฝ่ายบุคคล ถัดไปนู่นเป็นฝ่ายผลิตและการตลาด จัดซื้อเรียงกันไป และน่าจะมีอีกหลายแผนกที่เธอยังไม่เห็น พ่อวางระบบไว้ดีมากๆ แต่ดียังไงถ้ามีคนไม่ซื่อก็พลาดอยู่ดี ตลอดวันทุกคนให้ความสนใจกับลูกสาวอดีตเจ้าของบริษัทที่ตั้งใจทำงาน ที่สำคัญสวยมาก ยิ่งรู้มาว่ายังไม่มีแฟน หนุ่มใหญ่หนุ่มน้อยหลายแผนก ต่างก็เฝ้าวนเวียนมามองกันเป็นแถว ไม่เว้นแม้แต่พนักงานผู้หญิง บางคนก็ชื่นชม บางคนก็นิ่งๆ โชคดีที่รถไฟฟ้าผ่านหน้าโรงแรม จะกลับบ้านเวลาไหนก็ได้ เธออยากทำงานให้เป็นปัจจุบันที่สุด งานเอกสารต้องละเอียด ตอนนี้เธอคิดถึงกรองการมากที่สุด ไพลินได้กาแฟดำหนึ่งแก้วก็อยู่ได้ตลอดครึ่งวัน คืนนี้เธอคงหลับฝันดีแน่ เพราะใช้สมองเยอะมาก นึกอยากกินข้าวต้มขาว ผัดผักบุ้งไฟแดง ซุปเปอร์ตีนไก่ ยำปลาสลิดทอด ถ้าอยู่บ้านก็คงดี ทำกินเองได้ เสียงโทรศัพท์ดังหลายรอบ แต่ไพลินไม่ได้ยิน นี่ก็เป็นอีกอย่างที่เธอต้องปรับใหม่ ต้องวางโทรศัพท์ไว้ใกล้ๆตัว สวัสดีค่ะพี่ดา ขอโทษทีค่ะ พอดีพายเพิ่งได้ยินเสียงโทรศัพท์ น้องพาย พี่กำลังออกจากบริษัท ไม่น่าเกิน30นาที เดี๋ยวพี่แวะเข้าไปรับนะคะ ลำบากไหมคะพี่ดา เดี๋ยวพายกลับเองก็ได้ค่ะ นั่งรถไฟฟ้าแป๊บเดียวเอง งั้นก็ได้ค่ะ รถติดมาก ช่วงคนเลิกงาน กว่าไพลินจะออกจากโรงงานก็เกือบ1 ทุ่ม เธอตั้งใจเพราะไม่อยากเจอคนเยอะ ใช้เวลาแป๊บเดียวก็ถึงโรงแรม หญิงสาวแวะซื้ออาหารตามสั่ง แวะร้านสะดวกซื้อแล้วเข้าห้องพักเลย รู้สึกโล่งและสบายใจที่ได้เดินทาง และทำโน่นทำนี่คนเดียว เหมือนสมัยที่เธอเคยทำงานที่สำนักงานตรวจสอบบัญชี หญิงสาวกินข้าวเสร็จ อาบน้ำเปลี่ยนเป็นชุดนอน คืนนี้เธอตั้งใจถักกระเป๋าที่ค้างจากเมื่อคืนให้เสร็จ คืนพรุ่งนี้จะได้เริ่มใบใหม่ ลูกค้าแต่ละคนน่ารัก รู้ว่าเธอทำงานถึงจะช้าหน่อยแต่ก็จะรอ 5 ทุ่ม หญิงสาวเลิกทำงาน ทั้งที่ยังอยากทำต่อ แต่พรุ่งนี้เธอต้องตื่นเช้าไปทำงานที่บริษัท ปิดไฟ ล้มตัวลงนอน ไม่นานก็หลับไปด้วยความอ่อนเพลีย หนูดา ไพลินล่ะ แดนไทยยิงคำถามทันทีที่ดารณีเดินเข้ามาภายในบ้าน น้องพายน่าจะถึงโรงแรมแล้ว พอเดียวรถติดมาก น้องเกรงใจ บอกจะกลับเองค่ะ ดาเลยกลับบ้านเลย แดนไทยพุ่งตัวออกจากห้องนั่งเล่น ทุกคนได้ยินแต่เสียงยางรถยนต์เบียดกับพื้นปูน โอ้ย แม่จะเป็นลม อะไรกันเนี่ย คุณดารุณียกมือขึ้นทาบอก นางเห็นอาการของลูกชายที่ต่อสายหาไพลินตั้งแต่4 โมงเย็นแล้ว กดแล้วกดอีกก็ไม่มีใครรับสาย พอรู้ว่าน้องสาวจะแวะรับไพลินกลับก็นิ่งไปได้นิดเดียว แบบนี้หนูพายน่าเป็นห่วงนะคุณ ทำยังไงดี คุณดารุณีหันไปถามสามี เดี๋ยวก็รู้ นี่แค่วันแรกนะ ผมปวดหัวแล้ว ขอยาความดันหน่อยคุณ คุณทัดแทบกินยาแล้วขึ้นนอนเลย ปล่อยให้ภรรยาและลูกสาวอยู่ด้วยกันสองคน พี่เรานี่เป็นเอามากนะหนูดา รู้ต้องรู้ว่าหนูพายทำงาน เห็นคุณทวีส่งข่าวว่าทำงานทั้งวัน แม่ก็พยายามบอกแล้ว ทำไมพี่เรานิสัยแย่แบบนี้ แล้วนี่จะไปกวนหนูพายไหมเนี่ย แค่งานก็เหนื่อยแล้วนะคะแม่ มาเจอพี่แดนอีก ดาสงสารน้องพายจังเลย แม่คะ วันหลังเราพาพี่แดนไปหาหมอดีไหม ดาว่าแปลกๆนะคะ ไม่แปลกหรอก พ่อเราก็แบบนี้แหละ แต่น้อยกว่านี้ คุณดารุณีถอนหายใจ หนูดาพยายามโทรหาหนูพายหน่อยได้ไหม จะได้รู้ตัว ดาพยายามโทรแล้วค่ะแม่ แต่น้องพายไม่รับสายเลย น้องไม่ค่อยติดโทรศัพท์ค่ะ เที่ยงคืนแล้วน้องคงนอนแล้วล่ะ แม่ว่าเรื่องใหญ่ หนูพายใช่ว่าจะเป็นคนยอมคน ไม่มีปากมีเสียงก็จริง แต่เป็นคนแข็ง ไม่งั้นน้องอยู่คนเดียวไม่ได้หรอก พี่แดนไม่มีเหตุผลเลยนะคะแม่ ไม่น่าเชื่อว่านิสัยนี้จะกลับมาอีก อุตส่าห์เป็นคนดีมาได้ตั้งนาน พอมาเจอสาวดีแตกเฉยเลย สองแม่ลูกนั่งมองหน้ากัน ตาก็คอยมองทางว่ารถของลูกชายคนโต จะกลับบ้านเวลาไหน